นี่เป็นอีกเสียงนักพากย์ท่านหนึ่งนะครับที่พากย์เสียงของคุณพิภพ ภู่ภิญโญ บางคนบอกว่าพากย์ได้อร่อยเลยนะครับโดยเฉพาะลีลากวนๆถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับจะเข้าใจว่าทำไมดาราไม่ พูดเสียงตัวเองไปเลยนะครับในขณะที่ ถ่ายหนัง แต่ว่าในสมัยก่อนนั้นมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการนะครับการถ่ายหนังจะไม่อัดเสียงนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับแล้วก็บางครั้ง เสียงดารานั้นอาจจะไม่เข้ากับบุคลิกของตัวแสดงบุคลิกของเรื่องนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีนักพากย์อาชีพซึ่งมีศิลปะในการใช้เสียงพากย์ ในการใช้เสียงพูดได้ดีกว่าคนในสมัยนั้นนะครับจะคิดว่าดารา ก็เหมือนเรียกว่าเป็นคนพิเศษจริงๆนะครับ ฉะนั้นจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นเพราะว่ารูปร่างหน้าตานั้นพิเศษกว่าอยู่แล้วนะครับถึงได้เป็นดารามีเอกลักษณ์ประจำตัวถึงได้เป็นดารา ฉะนั้นเสียงพูดนะครับก็จะต้องมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วเน้นความไพเราะนะครับ อย่างเสียงพากย์ของพระเอกสมบัติเมธานีในเรื่องนี้ ก็เป็นเจ้าเดิมครับเสียงของคุณรองเขามูลคดี แต่ว่าเสียงของคุณ พิภพ ภู่ภิญโญนั้น ลองให้คิดเล่นๆนะครับว่าเป็นเสียงใคร
เฮียพวงแก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครรู้ตัวรูปหล่อเชิญตรงนี้หน่อย
อ๋อ
เร็ว
อ๋อ มาแล้วครับ
เฮ้ยมันรู้ตัวว่าตัวมันหล่อเว้ย
ขอบคุณครับที่ชมฮะเออพี่จะเอาเหล้าหรือเบียร์ฮะ
เอ็งรู้ได้ยังไงว่าข้าจะกินเหล้ากินเบียร์
เออเออ
ฮะ
พวกพี่เป็นผู้ชายเนี่ยครับ
เออ
ถ้าถามว่ากินน้ำหวานเดี๋ยวจะหาว่าผมดูถูกฮะ
เฮ้ยเอ็งพูดเข้าท่าเว้ย เอ็งเนี่ยข้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยเอ็งรู้ไหมว่าข้านี่เป็นใคร
เออ เออผมมารับจ้างขายของไม่ได้รับจ้างเป็นหมอดูทายชื่อคนนะครับ
เออ แหมมันพูดกวนสตีนดีเว้ย ข้านี่แหละ เสือโลนหัวเหล็กเว้ย เอ็งอยากตายไหมวะ
แม่พี่โลนถามหน้าเกลียดจัง
แม่อิสริกา ปากมึงมันจักเย็บผ้าเว้ยอ้าวหลวงพ่อ ทำไมปากหมาอย่าง เฮ้ย อย่าเสือกเว้ยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยมึงโอ้ย
เอาเลย
นี่ไว้
ซัดให้อยู่เลย
เฮ้ยมาแล้วไหมเอาอยู่โอ้ย
เอาเลย
เดี๋ยวใช้อะไรเดี๋ยวอังที่สองยังอยู่นี่แน่
เอาเลย
ไอ้สัก
อ้าว ปะโท
โอ้เอ้ยไอเสือกระบาก
เอาห่วง เอาห่วง
อย่าหอมอย่าหอม
ทีเดียวเหรอ
เฮ้ยบ้าเลือดนะเว้ย
เฮ้ย
หัวเหล็กรู้อยู่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล็กเล็ก
เฮ้ยหยุดนะ
ตาย
ไอ้เสือรถ อือ
เอาซะเลยไหมลุง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ข้าเคยห้ามเองไม่ให้มาเหยียบที่นี่อีก เองลืมซะแล้วเหรอ
ฮะ ข้าเข้ามาซื้อของแล้วมาหาอะไรกินหน่อยเท่านั้น มันไม่มากไปหน่อยนะ ที่เอ็งจะมาห้ามข้าถึงขนาดนั้นไอ้หล่อหัวล้าน